เดี๋ยวคุณณชยาสงวนสุขจะพาไปดูไฮไลท์นะคะไม่ว่าจะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์นะคะมีเลดี้กาก้ามีเจนนิเฟอร์โลเปสมาร้องเพลงในงานด้วยนะคะแต่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง พูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน True V Room นะคะ สวัสดีคุณณชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแอมคุณริชาคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการที่ได้ผู้นำคนที่ 46 ขึ้นมาบริหารประเทศค่ะรายละเอียดต้องบอกว่าพิธีนี้เนี่ยมีความคิดเห็นที่หลากหลายออกมาหลังจากที่มีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งพิธีนี้นะคะคนส่วนใหญ่ก็จะติดตามผ่านทางโลกออนไลน์เพราะว่าช่วงเวลาแห่งนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะและเป็นเวลาสำคัญที่สหรัฐอเมริกากำลังมีการเปลี่ยนผ่านสู่ผู้นำคนใหม่นะคะซึ่งเราก็เห็นว่าการติดตามพิธีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสื่อต่างๆก็นำเสนอกันเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะเราพาไปดูวินาทีสำคัญที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นภาพไฮไลท์หนึ่งที่ อยู่ระหว่างพิธีสาบานตนรับตำแหน่งณเวลานั้นช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะคะจริงๆพิธีเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงของ 11 โมงกว่าๆตามเวลาในสหรัฐบ้านเราก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆนะคะนี่คือโมเมนต์ที่ช่วงเวลาที่โจไบเดน ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเขาสาบานตนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่มั่นคงแล้วก็จะนำพาประเทศไปสู่ความเป็นเอกภาพไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันรวมถึงจะต้องปกป้องรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกานี่เป็นสิ่งที่โจไบเดนบอกว่าเขาจะทำเพื่ออเมริกาอย่างเต็มที่
I, Joseph Robinette Biden,
4 ปีนับจากนี้นะ
Joseph Robinette Biden Jr.
คะ ซึ่งโจไบเดนก็เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่
do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States
อายุมากที่สุดที่ขึ้นสาบานตน รับตำแหน่งนะ คะแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่คนทั่วโลกกำลังจับจ้อง
and will, to the best of my ability,
ว่า สิ่งที่เขาสาบานตนนั้นหลังจากนั้นก็จะมีสุนทรพจน์และงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้มีผู้คนมากมายเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่ามาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
preserve, protect, and defend. Congratulations.
ช่วงเวลาที่สหรัฐเจอ กับ
Chief Justice Roberts,
วิกฤตการณ์ทางการเมืองความขัดแย้งที่รุนแรงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีการเพิ่มกำลังรักษา ความปลอดภัย
I've just taken the sacred oath,
25,000 นายสำหรับกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมินะคะที่เราเห็นในการเข้ามาคุมเข้มความปลอดภัยใน
and I know the resilience of our Constitution.
พิธีสาบานตนรับตำแหน่งในครั้งนี้นะคะซึ่งสุนทรพจน์ครั้งแรกที่โจไบเดนมีการกล่าวกับ
So now, cause of democracy.
ประชาชนชาวสหรัฐอเมริการวมถึงส่ง
The people,
สัญญาณบอกไปทั่วโลกนั้นก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันของประชาธิปไตย
the will of the people has been heard, and the will of the people has been heeded.
แล้วก็สหรัฐเอง
Who I spoke with last night, who cannot be with us today,
ถือว่า เป็นสิ่งที่ต้องมีอะไรที่ทำอีก มากมายหลัง จากนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์วันแห่งความหวังวันแห่งการเริ่มต้นใหม่และแก้ปัญหาหลัง
but whom we salute. A renewal and resolve through a crucible
จากที่
to seek a more perfect union.
ผ่านบททดสอบมาหลายยุคหลาย สมัย
This is a great nation.
อเมริกาถูกทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ยืน หยัดต่อสู้กับความ
The cry for survival comes from the planet itself,
ท้าทายที่หลากหลายค่ะ วันนี้ไม่ได้ ฉลองชัยชนะ
a cry that can't be any more
สำหรับผู้ที่ ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใดคนหนึ่งแต่ว่า
Today, on this January day, my whole soul is in this,
มีสิ่งที่ควรค่าแก่การ เฉลิมฉลองนั่นก็คือประชาธิปไตย
uniting
คนใน ประเทศ แล้วก็เสียงของคนในประเทศที่ได้รับการรับฟัง
to fight the foes we face, anger,
แล้วก็เป็นสิ่งที่
resentment, and hatred. At another inaugural,
พวกเขาเนี่ยต้องการได้รับการใส่ใจนะคะ
thousands of protesters tried to block brave women
เขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของการ เป็นประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าประชาธิปไตยนั้นมีความเปราะบาง
marching for the right to vote. But today, dignity, respect,
ก็ บอกว่าจะเดินหน้าด้วย
honor,
ความ
and yes,
รีบเร่งแล้วก็เร่งด่วนภารกิจมีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะมีหลายเรื่องที่
the truth.
ต้องซ่อมแซมต้องฟื้นฟู
Recent weeks and months taught us a painful lesson.
หลายเรื่อง ที่ต้องเยียวยาหลายเรื่องที่ ต้องสร้าง
There is truth and there are lies.
หลายเรื่องที่ต้องเพิ่มพูนซึ่งเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย
Lies told for power
หลักๆใหญ่ใจความจริงๆในการที่กล่าวสุนทรพจน์ก็คือความเป็นเอกภาพความที่อเมริการวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นเวลาอีก
and for profit.
สำคัญอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มีความท้าทายเป็นอย่างมากในช่วงที่สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับเรื่อง
Amen. Folks,
ของวิกฤตโควิด -19 แล้วก็เป็นสิ่ง
it's a time of testing.
ที่เขายอมรับ
We face an attack on our democracy and in truth,
เลยว่าตอน นี้สหรัฐอเมริกากำลังมี การ
a raging virus,
แบ่งแยกกันเกิดขึ้นในประเทศและโจไบเดนบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนเขาหรือว่าไม่ได้สนับสนุนเขาเขายินดีที่จะนำพาสหรัฐอเมริกาไปสู่ความที่เป็นเอกภาพความเป็นหนึ่งเดียวกันอ้อก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งสำคัญที่จะต้อง
growing inequity.
ทำหลังจากนี้ก็คือเรื่องของการที่จะต้องเข้ามา จัดการมากขึ้นสำหรับเรื่องของกลุ่มคนที่เชิดชูคนผิวขาวแบบสุดโต่งการก่อการร้ายภายในประเทศนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องเอาชนะให้ได้นะคะคือเขาก็เข้าใจดีว่าตอนนี้เนี่ยชาวอเมริกันนั้นมองอนาคตด้วยความวิตกกังวลและหวาดกลัวแต่ว่าทางออกนั้นไม่ได้อยู่ที่การที่สนใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่จะต้องร่วมมือกันในการที่จะทำให้ประเทศนั้นเดินหน้าคือไม่ต้องจำกัดหรอกว่าเป็นเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันเขาหมายถึงว่าเขาเป็นคน อเมริกันเหมือนกันนะคะสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนในพิธีในครั้งนี้ก็คือจะมีความหลากหลายเกิดขึ้นคุณผู้ชมก็จะ
Chief Justice Roberts, I've just taken a sacred oath,
เห็นว่า เลดี้กาก้าก็มา ร้องเพลงเจนนิเฟอร์โลเปสนะคะช่วงจังหวะหนึ่งเธอพูดเป็นภาษาละตินในการที่จะเรียกร้องให้คนที่นั่นนะคะก็พยายามที่จะเรียกร้องให้นำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันของอเมริกันชนภายในประเทศแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่าความหลากหลายในพิธีสาบานตนในครั้งนี้เนี่ยสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนในช่วงของการสาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็สื่อก็จับจ้องไปที่ไมค์เพนส์รองประธานาธิบดีที่มีจังหวะหนึ่งที่คามาลาแฮร์ริสนะคะขึ้นไปสาบานตนรับตำแหน่งแล้วก็กล้องก็จับไปว่าที่สุดแล้วเนี่ยรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ก็จะใช้คำนำหน้าว่าอดีตรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะจริงๆแล้วเนี่ยในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่มีพิธีสาบานตนออกมาคำกล่าวสุนทรพจน์แรกงานที่โจไบเดนจะต้องทำก็มีสารต่ออีกมากมายในการที่จะเขาต้องมีการเซ็นเรื่องของ
and I know
ข้อ กฎหมายอีกมากมายที่ต้องเป็นงานสำคัญที่จะต้องเร่งด่วนที่จะต้องทำนะคะแล้วก็ มีสิ่งที่ สื่อของสหรัฐเนี่ยไปถามความคิดเห็นของคนที่เป็นบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองคนที่เป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนพรรครีพับลิกันซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกามาจากพรรคเดโมแครตนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพรรคที่อาจจะมีความคิดเห็นที่บางอย่างที่อาจจะตรงข้ามกับรีพับลิกันนะคะเขาก็มีการไปถามความคิดเห็นของคนที่เป็น ผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมืองอย่าง พรรครีพับลิกันก็ไปถาม
Chief Justice Roberts,
3 คำถามด้วยกันคุณผู้ชมเกี่ยวกับว่า จะมีอะไรที่เขา
I've just taken the sacred oath,
รู้สึกกลัว ใน 4 ปีหลังจากนี้ที่โจไบเดนรับตำแหน่งหรือไม่แล้วก็มีอะไรที่เป็นความหวังยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขาหวังเอาไว้
and I know the resilience of our Constitution.
หรือว่าอะไรที่เขามองอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องจับจ้องในสหรัฐอเมริกาทีนี้ก็ไปถามประธานนะคะของพรรครีพับลิกันที่
So now, cause of democracy. The people,
เฮมิลตันนะคะก็บอกว่า
the will of the people has been heard,
คือเขา
and the will of the people has been heeded.
เคารพ ในสิ่งที่ ไบเดนพูด ก็คือความ
I spoke with last night who cannot be with us today,
ที่ ให้สหรัฐอเมริการวมกันเป็นหนึ่ง
but whom we salute,
ก็มองว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ในขณะที่บางคนก็มองว่า
of renewal and resolve through the crucible
โจไบเดนอย่าเป็น
to seek a more perfect union.
อนุรักษ์นิยมมากเกินไปอยากให้ปรับให้ตัวเขาเนี่ยบริหารงานแบบตรงกลางเพื่อที่จะนำพาสหรัฐอเมริกา
This is a great nation. The cry for survival comes from the planet itself,
ไปสู่ความเป็นหนึ่ง เดียวกันเดิน
a cry that can't get any more desperate
หน้าซ่ อมแซมความสัมพันธ์กับพันธมิตรต่างๆในการที่เขาจะ
today. On this January day, my whole soul is in the ditch,
เดินหน้าพาสหรัฐอเมริกาไปสู่เวทีโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีแนวโน้มอย่าง
uniting
สูงเลยทีเดียวที่โจไบเดนนั้นจะไปสานสัมพันธ์กับองค์กรที่สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้เคยถอนตัวออกมา
to fight the foes we face.
WHO ก็เป็นหนึ่งในองค์กรนั้นที่โจไบเดนมองว่าสำคัญจริงๆแล้วก็จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะต้องขจัดวิกฤตโควิด -19 นะคะในขณะเดียวกันประชาชนก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายบางคนก็มองวินาทีในครั้งนี้ด้วยความปิติเพราะว่าเขาเป็นคนที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตในขณะที่คนจากรีพับลิกันก็ แสดงความคิดเห็นในมุมของการที่เขามองสหรัฐอเมริกาหลังจากนี้ว่าโจไบเดนจะทำงานอย่างไรเขาก็แสดงความคิดเห็นออกมาที่ค่อนข้างหลากหลายบางคนก็บอกว่านั่งชม เรื่องของการกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็รอดูการทำงานของโจไบเดนว่าเขาจะมีการทำงานที่รวดเร็วฉับไวหรือว่าจะเป็นในสไตล์ของโจไบเดนที่จะต้องดูกันหลังจากนี้จริงๆนะคะคุณแอมคุณวิชาคุณผู้ชมมันก็ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งที่เราเห็นว่าพิธีสาบานตนอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับทุกครั้งที่ผ่านมาแต่สุนทรพจน์ที่กล่าวออกมาของโจไบเดนก็คงจะสื่อความหมายให้กับชาวอเมริกันได้มั่นใจว่าวันนี้แหละเป็นวันที่เขาจะเดินหน้าทำงานเพื่อชาวอเมริกันแล้วก็สานต่อเรื่องต่างๆที่จะต้องทำหลังจากนี้อีกมากมายแล้วก็ต้องดูนะคะว่าการที่สหรัฐอเมริกาจัดการปัญหาภายในตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยการที่จะไปสานต่อประสานความสัมพันธ์กับต่างประเทศรวมถึงองค์กรสำคัญเขาจะมีท่าทีอย่างไรหลังจากนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตาม เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสด ๆ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ